ค่ะคุณ AI ไป
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่
อ๋อเพลงไอดอลผม
ฮะอะไร
แค่เพื่อนมั้ง just friends นี
เออ
่
ถูกไหมครับ
ถู
เฮ้ย
ก
เมื่อกี้พี่ยังฟังไม่ออกเลย
<laughs>
ไม่เห็นไหมพี่มิ้นบอกแล้วว่าน้องเล่นเก่งมาก
จริงเหรอเมื่อกี้ฟังออกไหม
อ้าว
โอ้ยเก่ง
<laughs> ไม่เป็นไรนะพี่แคท ไม่เป็นไรนะพี่ชาย
โอ้โห
แทน
ผมอยู่ฝั่งพี่
พี่มิ้นเข้าใจ
โอเค it's okay man
โอเค อ่ะไปกันต่อครับ
อ่า อ๋อแต่เราตกลงกันก่อนนะเราไม่ช่วยนะเอาไหม
ไม่ช่วยนะ
ลองให้เขาเล่นจริงๆจังๆเลยนะอ่ะ
โอเค
มาเพลงที่สองไปครับ
อย่ายิ้มเดี๋ยวผมตาย
อย่ายิ้มเดี๋ยวผมตาย อย่ายิ้มเดี๋ยวผมละลายทักครับ นี่ของพี่ลิปตาครับผม
โดย เฮ้ยถูกอีกแล้วค่ะ
ถูกเหรอ
โฟ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันท่อนไหนอะ
ร์
อย่ายิ้มเดี๋ยวผม
ลองสิเถอะ
อ๋อเหรอ
ตาย
อ่า
แค่คุณยิ้มผมละลายนี่
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงคือเพลงอย่ายิ้มมันก็น่าจะมีหลายเพลงเนาะรู้ได้ไงว่าเป็นเพลงนี้อะ
ใช่
ครับผมเก่งครับ
โอเคคือตอนนี้โฟร์นำไปสองแล้วใช่ไหม
นี่
เออ
<laughs> เดินหนี
อ่ะมาเพลงที่สามไป
ครับ
มา
นี่เธอไม่รู้จริง
ของพี่เตครับ เก็บความรู้สึกเก่ง
เฮ้ย
เป็นไงเพื่อนผมเก่งไหม
มาก
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้แล้วของจริงมันคือยังไงอะ
ครับ
อ่ะ
นี่เธอไม่รู้
นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมอะไรวะอ๋อใช่
นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหม
ว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร
เหรอถูกป่ะ
ใช่
ถู
โอ้ยปรบมือครับผม
ก
นำไปละ3 คะแนน
เจมีไนน์เจมีไนน์ไม่ต้องยอมเจมีไนน์เอาจริงเลยตอนนี้พี่ว่ามา
เนาะเจอไปแล้วเลย
ครับ
เพลงที่สี่ค่ะ
โดดีดงละดีโด
ชื่อเพลงชื่อเพลง
โหชื่อเพลงไม่ใช่โดดีดงซะด้วย
เออชื่อเพลงไม่ใช่เอ๋ยดง
เออ ชื่อเพลง มันจะมีท่อนหนึ่งที่เขาร้องเลย
แล้วมันเต้นบ่ตรงและลงโทะลงทงเต้นโดดีดงแล้วมาเห็นหน้ามนจะมาเกิด
เฮ้ยชื่อเพลงคืออะไรอ่ะ
เอาท่อนแรกท่อนแรกร้องไงอ่ะท่อนแรกร้องไงอ่ะ
รูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้อง
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
แนมนานๆ
อ๋อ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอแฟนอยู่ได้บอ
แฟนยูได้บอ
ใครกดนะเมื่อกี้
ได้บอนอน้องบอนอเบอร์นบอนอ
ตอบเร็วตอบเร็ว
อ่า I just wanna เป็นแฟนยูได้บอ
อ่าถูก
ร้องโดย
สิงโตนำจ๊อกจ๊อก
โอเคเจมีไนน์ถูกค่ะ มาแล้วเจมีไนน์ 3-1 3-1
ชื่อมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
อ๋อโอเค
ชื่อเพลงยาวมาก
โอเค
อ่ะข้อที่ห้าครับอุ๊ยพี่ว่านี้ก็ยากอยู่นะหนึ่งสองสาม
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉัน
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันถูกกันหรือเปล่าอะไรร้องให้ฟังเลยเผื่อเผื่อ
ที่ร้องนี่คือคิดหรือยังคิดชื่อไม่ออก
อ๋อเนี่ยคิดแต่ไม่ถึง
อ่า
โดย
อุ๊ย
วงอะไรวงอะไรวงอะไร
ที่อ๋อพี่ทีริเบิร์ดพี่เติร์ดครับ
โอเคถูกค่ะ
ถูกต้องอ่ะ
อ่า
โฟ
คะแนนเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
ร์ โฟร์สี่เจมีไนน์หนึ่ง
เจมีไนน์หนึ่งอยู่ใช่ไหมโอเค
แล้วมาโดลิดงก็ไม่รู้
เจมีไนน์ไม่ต้องรอให้โฟร์ถึงเก้าเจมีไนน์เล่นได้เลย
จริงจริง คิดให้ออกได้แล้ว
อ่ะ
อ่ะข้อต่อไป
AI มาค่ะ
ไม่อยากให้ใครมาคั่น
เฮ้ย
ค่าอ้าว
ใคร
อ้าว
โฟ
กด
เจมส์ให้เจมส์พี่
ร์ได้โฟร์ได้
อ่ะให้เจมให้เจมให้
เจมส์ก็ได้
ไม่โฟร์ได้เมื่อกี้
เลย อ่ะพอได้
อ่าเพลง คาราบาว
ฮะ
เพลงบัวลอย
เดี๋ยวก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่
ใจสั่งมาเสกโลโซ
ไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่
แล้วมันคืออะไร
อ่ะฟังต่อไหม
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาของพี่คิด
โอ้ย
เอาแล้ว
ไม่ใช่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะ
เออ
อ๋อโอเค
พอแล้วตอบตอบดีกว่า
<laughs> ขั้นกูพี่บอวชลวจ้า
โอเคถูกค่ะ
เย้
อ่ามาเพลงที่7 AI จ้า
อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะ
จะเสกพี่เป็นขี่ม้าให้หนู
<laughs>
เดี๋ยวนะถ้าให้ตอบเนื้อเพลงต่ออะ
โฟนี่
พี่ว่าหรือว่าเปลี่ยนกติกานี้เพราะว่าเนื้อมันเปลี่ยนหมดเลย
เป็นนักแต่งเพลง
เฮอร์ไมโอนี่
ตอนนั้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มา
ชื่อเพลง
เขาให้ตอบชื่อเพลง
เฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักกับ
ชื่อเพลงว่า
ไม่ไม่ไม่
หนู
เฮอร์ไมโอน้อง
โดย
อ่า
พี่อุ่น
อ๋อพี่อุ่น
ถูกพี่อุ่นนะคะถูกโอเคงั้นข้อนี้เจมีไนน์ได้ไป
อ่า
ได้ไป
ค่ะ
อ่า
โอเคข้อที่8ครับ AI มา
ไม่ได้อยากถาม
ใครกดอ่ะ
แต่แค่อยากรู้ว่าเธอนั้นรักฉันไหม
เออ
ชื่อเพลง
เพลงอะไรเพลงอะไร
อยู่ไกลแค่นี้แต่เมื่อเธอนั้นห่างไกลแสนไกลแต่เธอวันนี้กลายเป็นของใคร
หาอยู่หาอยู่ หาอยู่หาอยู่ หาอยู่
ตอบว่า
ตอบครับขอตอบครับ
ว่า
เออ
ตอบผมได้คะแนนไหมผมตอบผมได้คะแนนปะ
ตอบสิ ได้ได้ได้
อาเจมีไนน์ให้อาเจมีไนน์ให้
ได้คะแนน
ผมเจมีไนน์ก็ได้คะแนนเหรอ
ไม่
พอได้พอได้
ตอบมึงได้คะแนน
รักติดไซเรน
เออของ
ของพี่ไอซ์ปาริสกับพี่ เอ้า
ไม่คือน้องร้อง
เอาจริงเหรอผมเรียกเขาตลอดชีวิตอย่างนี้เลยอะ
ไอ้ปารีส
Paris
เออไอ้ปารีส
Ice Paris
ไม่ไม่ไม่คือครั้งที่แล้วอ่ะก็มีตำนานเจนเฮ ที่เขาไม่ได้ชื่อเจนเฮชื่อเจนเฮ
พี่ก็ชื่อแจนเฮ อันนี้ไอ้ปารีส
ไอ้ปารีส
ไอซ์
ไอปาริสใช่
กับใคร
อ่ะถูกแล้ว
อ่า
กับพี่แพรวาครับพี่แพรวา
นี่
โอเค
ถูกต้องครับ
งั้นพี่โฟได้ไปค่ะเฮ้ยแต่ยังสูสีอยู่เจมีไนน์
เออ
เออ
5-3ค่ะ
5-3 โอเค
มาเพลงที่9ครับ
ก็เธอน่ารักจนเกิน
อุ้ย
อุ้ย
เกินต้านพริกสีสีสี
ขนาดนี้โอเค
พริกสี
พี่สีถูกชื่อเพลงเหรอ
อืม เกินต้านครับ
อ้าวถู
อืม
ก
ไม่ใช่
เก่งมาก
น่ารักเกินต้านไม่ใช่เหรอ
นะเกินต้าน
ชื่อเพลงเกินต้าน
อ๋อโอเคครับ
เฉย เฮ้ยแขกรับเชิญคุณนะ
ชอบชอบ ชอบการแบบว่าเถียงแต่ผิดอ่ะ
เออจริงจริงจริง
เถียงไปก่อน
ครับ
จริงจริง
เผื่อถูก
อ่ะ
อุ๊ย
5-4แล้วนะสูสีแล้วนะมาหนึ่งสองสาม
ว้าว
ก็คงเหมือนดังโลมา
เฮ้ยเพลงอะไร
อโลมาไม่ใช่ปลา
ของ
เนี้ย
ของ
ยากละ
ของใครอ่ะที่
อันนี้ยากจริงอันนี้ยากจริง
หน้าตาน่ารักน่ารักหน่อยอ่ะ
อยู่แถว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 อ่ะ
เออ
พี่ริวพี่ริวพี่ริว
ไม่
ไม่ใช่
ฮะ
มั้ง
พี่ริวอ่ะเป็นพระเอก MV ในเรื่องนี้ไง
อ๋อ โอเค
แต่ว่า <laughs> แต่ว่า
อยู่แบบอยู่แถว
นาน่านาน่านาน่าหรือนานาหรือนา
เออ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 
นาน่านาน่า
ตัวจะนาน่าหรือนาน่า
เออนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะถูกค่ะ
ถูกครับ อุ้ยฟังกันเร็วมากเลยอ่ะ
เฮ้ยใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
งดงาม
เก่งมากอ่ะ
จริง ไหนบอกว่าไม่ค่อยฟังเพลงแต่ว่าตอบได้ทุกเพลงเลยอะ
อ่ะตอน
อ่ะมาเพลงที่11ครับไป
อยากดูแลแบบ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ยรู้แล้วเหรอเรากดอะ
Mister Everything บิลกับเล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 
ถูกต้อง ทุกคนงงไหมว่าเขารู้กันได้ไงอะมันแค่อยากดู
เฮ้ย เมื่อกี้แค่อยากดูแล
อ๋อ
ไม่ต้องงงครับเพราะผมเก่ง
อยากดูแล
ไม่ พี่มิ้นอะเดินไปถามแล้วแฟนคลับก็ตอบว่าเก่ง พอหันมา
โอเค
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ต้องงงครับเพราะผมเก่งอ่ะเป็นการยืนยันคำตอบทั้งหมดโอเค
ครับ
อุ๊ยโอเคค่ะสูสีสุดๆ
โอเคครับ
รันเวย์
เฮ้ยเพลงนี้อาจจะไม่รู้จัก
อ่ะมา
หนึ่งสองสาม
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อ
เคยฟังเหรอ
ของพี่โจอี้ภูวสิทธิ์ครับ
โอ้
ชื่อ
ชื่อเพลงว่า
ยากละ
ชื่อเพลงของเพลงเนี้ย
มาแล้วหน้าออกแล้วหน้าออกแล้วใช่ไหมนะ
<laughs>
อ่า นานาทอง
เออ
เฮ้ ยโอเคถูกค่ะ ยูเกมเรามันง่ายไปเลยอ่ะ
อ๋อ
รวดเร็ว
อ่ะ
รู้สึกแบบจริงๆมันควรจะยากกว่านี้นะแต่มันยากนะ
อ่ะพี่ไม่สารภาพว่าพี่ไม่รู้จักเพลงต่อไปเนี่ยเพลงเนี้ยอ่ะลองดู
อ่ะโอเค ลองมาดู
ปะ AI มาค่ะ
ให้เธอดวงไม่ดี
ไม่รู้หรอก
ให้เธอดูไม่ดี
ดวงไม่ดีลูก
อะไรนะ
ให้เธอดวงไม่ดี
ให้เธอดวงไม่ดีเหรอ
เอาแล้วงานเข้าแล้ว
ให้เธอดวงไม่ดีดีกว่าดวง
ห้ามช่วยนะห้ามช่วยนะ
อ่า
ของแบมอ่ะ
อ๋อ มองนาน
เนาะ มองนานๆของแบมเหรอนั่นมันฟิป
พี่เจเมย์ตอบไหมพี่เจเมย์ตอบไหม
ๆเอาแต่
จะเป็นไงต่อไหม
ไม่เอา
เพราะว่าพี่โฟนไม่รู้จริงอันเนี้ย
เอ้ยงั้นขอต่อก่อนดีกว่า
อ๋อ นี่หัวซิกฉี
เดี๋ยวอธิบายนานๆนะ อ่ะพี่เจเมย์ขอต่ออีกนิดนึงค่ะ
我是ฉี
ใครก็ให้โดนเททุกทีเล่นมือถือก็ขอให้เน็ตไม่ดีเพราะฉันจะฉาบเธอ
นี่
ฉาบเธอ แบม
มีประธานอันหนึงก่อนเลย
ฉันจะฉาบเธอ
ถูกต้องค่ะฉันจะฉาบเธอค่ะ
โหสุดยอด ข
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
อท่ากดอีกทีที่แบบ
หกเจ็ด
feel เมื่อกี้
โอ้โห
กดแบบผู้ชนะ แต่คะแนนตามอยู่นะ
แต่ยังตาม
ตามอยู่
โอเค
อยู่
โอเคมาต่อไปเลยครับ AI มา
มาห้ามไม่ให้ฉันรัก
ฮะ
อ๋อ อ๋อโอเค
เจมีไนน์กดเจมีไนน์กด
คนไม่ใช่ผัก
เออแต่ชื่อเพลงลูก
อย่าบอกอย่าบอก
ของพี่ออฟกัน
ใช่ใช่แต่ชื่อเพลงลูก
เรา
ไม่รัก
ไม่รัก
ไม่รักไม่ใช่ผัก
ไม่ได้แล้ว
ไม่รัก
ไม่รักไม่กิน
ไม่รักไม่ลง
ไม่
ไม่รักไม่ลง
ไม่อ่ะไม่รักไม่ลงให้เธอ
โอ
เอ้อ
<laughs> อาจจะมีนายได้ไปนะคะไม่รักไม่ลงค่ะออฟ
ไม่รักไม่
ไม่
กันนะ
ลง
รักไม่ใช่ผัก
คะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะไม่รักไม่กินผัก
ไม่รักไม่ใช่ผัก
งงมากไม่แล้วไม่กินผัก
อ่ะมาวิเท่าแล้วป่ะเท่าแล้วป่ะ
7 เท่าใช่ไหมโอเคมา
ใช่เจ็ดเท่าค่ะมาหนึ่งสองสาม
อ่าจะท่าแล้ว
ยัง
ได้โปรดอย่ามองตา
รู้เหรอ
ในโปรดอย่ามองตา
อ๋อรู้แล้ว
เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อเอาไม่ตอบเหรอ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ไม่
ไม่ตอบเอาผมก็ไม่ตอบเหมือนกันแล้วตอบเพลง
เอามา
ได้ไหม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 
อย่ามาทักอย่าได้สนถ้าเธอนั้นไม่ได้รักให้ทำไงเรื่องมันบานปลายและไปกัน
อ่ะ
อ๋
ใหญ่
อ๋อว่ะ
อ บานปลายของพี่โบกี้ไลออน
ถูกต้องอ่ะ
ถูกค่ะ โฟร์โฟร์ฟังเพลงเยอะนะเอาจริงๆอ่ะอันนี้คือรู้จักเกือบหมดเลยอ่ะเอ้าเพลงต่อไปค่ะ
เออ
AI มาค่ะ หรือว่าโฟร์เห็นคำตอบพี่มิ้นมาเนี่ย
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมาก
ฮะ
วัดปะล่ะ ของ 4EVE
นี
ของไม่ใช่ของ
่
4EVE
ถูก
ฮะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ของ อาไอแฮนนาแล้วก็พี่โจริน นี่เก่งว่า
เก่งว่ะ
อ่าแต่ยังไม่มีใครชมเลยชมตัวเองเลยอ่ะถูกค่ะ เจมินายตามมาเร็ว
ครับ
เท่าไหร่ละ 97ปะค่ะ
97 97
AI มาสามเพลงสุดท้ายได้หมดชนะเลยเจมินาย
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมอยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวัน
อะไร
ดาวหางฮัลเลย์
อ่า
เฮ้ย
เอาทีเนี้ย
ของใครอ่ะ
เอาจริงนะ
ของเออโห
พี่มิ้นฟังมาเยอะพี่ยังไม่รู้เลยว่านี่ของใคร
ใช่ของพี่นักร้องอ่ะผมเพิ่งดูคลิปเขาอ่ะ
ฟ เฟฟางแก้ว
นิดนึงนิดนึง
ฟิลิโน
อ๋อเฟลโลเฟล
เฟลโล
เฟโลเฟโล
โล
เฟลโลเฟลโล
ถูกค่ะ
เออ
โอเคดาวหางฮันเล่ของเฟโลเฟโลนะคะ
มันร้องยังไงนะ ขออยู่ใน
ขออยู่ในชี
อ่ะลองได้ไหม
อ๋อชีวิตของ
อ๋อร้องได้แต่ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะสิต้องไม่
ติดแล้ว
เอาให้ไม่เกิน8 คำนะ
ใช่
อ่า
7 เหรอ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของโอเคพอ
โอเคจบ อ่ะโอเคเหลืออีกสองข้อสุดท้ายนะ
สองข้อฮะมาดูกันฮะ
ไปค่ะ
ยัง
แค่ฉันมีเธอก็
ก็จบที่เธอตรงนี้
รู้แล้วเหรอ
แค่ฉันมีเธอ
ไหม
เยอะ
แค่ฉันมีเธอก็จบที่เธอคนนี้ไหม
ชื่อ
ชื่อ
ชีวิต
เพลง
เพลง
ดี
ชื่อ
ดีอะครับดีดีดีครับของพี่ พี่เจเลอร์กับพี่ไอซ์พา
ริส
ริส
โอเคถูกค่ะ
โอเค
มาข้อสุดเอ้ยยังเหลืออีกสองข้อพี่วินาผิดโทษทีค่ะเอ้ยงั้นเจมินายยังได้อยู่
มีสิทธิ์อยู่
โอเคมา
มันต้องมีบทลงโทษแล้วไหมอ่ะพี่มิ้น
อืม
อ่า
อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุยเฮ้ย มันจะเกินปุยมุ้ยเป็นให้เธอทุก
นี่มันจะเกินปุยมุย
อันเนี้ยคือตอบได้ว่าเกินปุยมุ้ย
อ่ะตอบดิ
แต่ไม่รู้ว่าใครร้อง
อ๋อนี่ไง เอ้าไม่รู้เหรอตอบดิ
เกินปุยมุ้ยของพี่ที่เป็นทีมงานอยู่ที่เทพลีลาครับ เอ้ย
อ๋อพี่อ๋อพี่อ๋อพี่เออ
พี่เอ้ย เออเออเออเอ้ย
ถูกค่ะพี่เอ้ยค่ะเกินปุยมุยถูกค่ะเฮ้ยงั้น19นะ
เฮ้ย
โอเค
โอเคข้อสุดท้ายครับ AI มาครับเอากระดิ่งไปแล้ว
ข้อสุดท้ายขอไปขอแค่
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวันที่เจอคนที่
ไม่รู้ ต้องมีสักวันที่เจอคนที่
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน
ไม่เธอจะไม่เธอก็ทิ้งกันคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวันให้ทำให้ได้ใจ โปรดส่งใครมารักฉันโปรดส่งใครมารักฉันทีของพี่กวางเอพีนอร์มอล
โอ้โห
ฮะ โปรดส่งใครมารักฉันทีของพี่บิ๊ก
พี่แอสบิ๊กแอส อิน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 อะไรอะอินอะไร อินอินอะไรอะ
อะไรนะ
อิน อินซิง
โอเค ไงดีอะอ่ะงั้นข้อนี้พี่โฟร์ตอบถูกค่ะ
อ่าโอเคปรบมือ
โอเค สูสีสุดๆโฟร์11เจมีไนน์9
อ่ะ อ่ะรอบนี้ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ
ครับ
คนแพ้โดนทำโทษไหม
ทำอะไรดีอ่ะ
ก็ ที่จริงก็ไม่อยากทำแต่ว่าแฟนคลับอยากให้โดนทำโทษไหมอะ
อยากทรงเนี้ยอยากอยู่แล้ว
เออก็เขาอยากก็ให้ความสุขเขาหน่อยเร็วๆวันนี้มามอบความสุขให้แฟนคลับอะไรเงี้ย
ไม่เคยบอกเลยนะว่าไม่อยากโดนทำโทษ
นี่
เชิญเลยครับ
บททำโทษมันจะหนักสักแค่ไหนกันเชียว
เชิญเลยครับ
ทำโทษอะไรดีอ่ะ
อุ๊ยมีเพลงด้วยเต้นดีกว่าเอาน่ารักน่ารักดีกว่า
เต้นบ่อยแล้วนะ
เอาอีกแล้ว
หัวชิงฉี่ไหม
เอา
อะไรคือหัวชิงฉี่อะไรอ่ะ
อันนี้ผมไม่ได้คิดทำหน้าให้
คุณร้องเลยเดี๋ยวผมเต้นอยู่ข้างหลังกระดกตูด
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยว
เอาวะล่ะ
อ่ะ
ผมชอบหมอซิงฉีพอดีเออ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันคืออะไรเหรอคะ
คืออะไรอ่ะ
มันคือ TikTok ครับ TikTok
อ๋อ
ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
โอเคผมอยู่ด้านซ้ายก่อนนะ
ชงซิงจีชง
โอเค
อ่ะ
我姓齐เอาฟังอะไรอ่ะไม่เอา我姓齐我是奇
พอแล้ว
ตลก พี่มิ้นเดี๋ยวเอ้ยเอาใหม่เดี๋ยวเออได้โอเคโอเคเดี๋ยว
จริงๆต้องมีพี่มิ้นกับพี่แคนด้วยนะ
ไม่ใช่ที่จริงมันต้องเป็นกลุ่ม
มันต้องทำเป็นแก๊ง
สามคนเอ้ยอันนี้ดีกว่าขอหน่อยได้ไหมผมแบบว่า
<laughs>
ก่อนอื่นบอกพี่หน่อยว่ามันคืออะไร
ไม่ก็คือแค่ผมแบบว่าแพนกล้องมาฝั่งนี้ใช่ไหมผมแพนหน้าตัวเองก่อนผมร้องเพลงอยู่ตึ๊ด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 แล้วมันจะมีคำว่าหัวซิกฉีแล้วผมจะหันกล้องไปทางพวกพี่แล้วพี่ก็ต้องเต้นอย่างนี้ ใช่แล้วพอปุ๊บแล้วผมก็หันมาหน้าผมก็ลอง แล้วผมก็จะหัน
บอทิ้งฉี
ผมไปหันฝั่งนี้ปุ๊บแล้วพี่ก็ไปเต้น
เต้นไง เต้นไง
ไปฝั่งนู้นแล้ว
เต้นไงเออ
โอเคนะครับ
ดี
แล้วเจมีไนน์จะ
ได้ไหมครับเมื่อกี้เต้นได้หรือยังโฟร์ทเต้นให้เขาดูอีกทีหนึ่งดิ
ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวยู เราเป็นพี่ไปคนหนึ่งได้ไหม
เต้นเต้นได้หรือยังเต้นได้ไหมเต้นได้ไหม
เอายูเอาพี่แคนไป ยู เมื่อกี้บอกว่าให้เราเว้นไว้คนหนึ่งไง
เมื่อกี้เขาดูไม่ทันอ่ะโฟร์ทเขาเต้นไงนะ
เอา นี่ไง คือเจอ我是奇
เออ
แล้วก็ผมว่าปุ๊บ我是奇คือเองอะ
ผมว่าพอแล้วแหละไม่ใช่ผมแล้วที่โดนทำโทษ
ผมไม่ได้โดนทำโทษเองผมรู้อยู่แล้วว่าผมต้องโดนเอาไป
อ่ะ
อ่า
โอเคผมสนุกแล้วไม่เป็นไร
<laughs> สนุกเองด้วย
เออสนุกแล้ว
โอเค
โอเคเราไม่ต้องหัวชิงฉี่กันแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องผมสนุกแล้ว
อ่ะ